ยินดีต้อนรับสู่การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนนาสาร อำเภอบ้านนาสาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 3 ผู้รับการประเมิน นางสาวธารทิพย์ ดำยศ รองผู้อำนวยการโรงเรียนนาสาร ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีการศึกษาบัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยทักษิณ ปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ด้านการปฏิบัติงาน เป็นไปตามที่กกส.กำหนด ปฏิบัติการสอนประจำวิชาจำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มีการสังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดการเรียนรู้ให้กับครู และจัดกิจกรรมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน ซึ่งรวมชั่วโมงไม่น้อยกว่า 10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ได้รับมอบหมาย คณะกรรมการบริหารงานโรงเรียน และปฏิบัติหน้าที่ตามภาระงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสถานศึกษา ครอบคลุมภารกิจของสถานศึกษา ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 3 มีผลสำเร็จตามนโยบายดังกล่าว ทั้งด้านปริมาณและคุณภาพ องค์ประกอบที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา และมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความรู้ตามที่หลักสูตรกำหนด สามารถนำความรู้และทักษะการเรียนรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ส่งผลให้ครูมีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครอบคลุมการบริหารงานทั้ง 5 งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ผลการปฏิบัติงาน ผู้เรียนร้อยละ 99.80 ผ่านการประเมินตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และร้อยละ 95.50 มีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษา ครูทุกคนมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีการสะท้อนผลหลังการจัดการเรียนรู้บันทึกหลังสอน 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนนาสารมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ แหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล และมีการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา Theory of Multiple Intelligence ส่งผลให้ครูร้อยละ 94.74 มีการจัดทำรายงานวิเคราะห์ผู้เรียน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้และบันทึกหลังสอน มีการจัดทำรายงานการใช้สื่อ ใช้เครื่องมือวัดผลประเมินผล พัฒนาและจัดทำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา ทำให้โรงเรียนนาสารมีสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตามที่หลักสูตรกำหนด 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ซึ่งครูมีการพัฒนาและนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการเรียนรู้ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม 1.5 การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เช่น การจัดระบบและมีการนิเทศการจัดการเรียนรู้ การวางแผนจัดทำแผนการนิเทศ แต่งตั้งคณะกรรมการการนิเทศภายใน มีการนิเทศติดตามผลในรูปแบบที่หลากหลาย และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้ครูทุกคนได้รับการนิเทศจากผู้อำนวยการและคณะกรรมการนิเทศภายใน นำผลการนิเทศไปพัฒนาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ซึ่งโรงเรียนนาสารมีผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา โดยรวมอยู่ในระดับยอดเยี่ยม 1.6 การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนนาสารมีคุณภาพตามมาตรฐาน การจัดการศึกษาระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ การรวมกลุ่มชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน หรือวิจัยหน้าเดียวของครูเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนั่นเอง ส่งผลให้ครูทุกคนมีรายงานการแก้ปัญหาผู้เรียน โดยการรวมกลุ่มชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และครูร้อยละ 92.50 มีงานวิจัยในชั้นเรียนหรือวิจัยหน้าเดียว องค์ประกอบที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนนาสารมีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา ครอบคลุมตามภารกิจงานและการจัดการศึกษาทั้ง 5 งาน ได้แก่ คู่มือการปฏิบัติงานข้าราชการครูบุคลากรประจำปีพุทธศักราช 2566 และมีคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งผลให้ครูทุกคนปฏิบัติงานตามภารกิจงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาโดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินการ และมีเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนที่ให้การสนับสนุน ส่งผลให้ผู้เรียนร้อยละ 96.01 ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกขั้นตอน เหมาะสมกับสภาพบริบทของสถานศึกษา และมีเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนให้การสนับสนุน ผู้เรียนทุกคนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และได้รับการคัดกรองเป็นรายบุคคล ครูทุกคนมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อนำผลมาพัฒนาปรับปรุงต่อไป องค์ประกอบที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ซึ่งโรงเรียนนาสารมีโมเดลการบริหารงาน NST Model ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติและพัฒนาสถานศึกษา ส่งผลต่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลการบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างชัดเจนและเป็นระบบ และข้าพเจ้ามีการออกแบบในการพัฒนาสถานศึกษา โดยใช้โมเดลการบริหารนาสารโมเดล ภายใต้แนวคิด NS Team Model ซึ่งเป็นโมเดลหลักของสถานศึกษา 3.3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ซึ่งโรงเรียนนาสารมีการสร้างและพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเหมาะสมและยั่งยืน Share and Change ส่งผลให้นักเรียนร้อยละ 94.99 ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพตามรูปแบบวิธีการที่เหมาะสม และครูร้อยละ 92.50 เป็นครูมืออาชีพ มีการสร้างและพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล ที่สามารถแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนนาสารมีเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน และร่วมพิจารณาการดำเนินงานต่างๆของโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่กำหนด และโรงเรียนนาสารมีการประชุมผู้ปกครองและประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ไม่น้อยกว่า 1 ครั้งต่อ 1 ภาคเรียน 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนนาสารได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณและวัสดุอุปกรณ์จากชุมชน เครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ร่วมกับองค์กรหน่วยงานภายนอก เอกชน ชุมชน และท้องถิ่น 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้รับการพัฒนาตนเอง เป็นผู้นำชุมชนทางการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สามารถนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาปรับประยุกต์ใช้ในการพัฒนางานการบริหารจัดการสถานศึกษา ซึ่งมีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง ID Plan เป็นประจำทุกปีงบประมาณ และมีการพัฒนาตนเองตามแผนที่กำหนด ได้รับการพัฒนาตนเองไม่น้อยกว่า 20 ชั่วโมงต่อปี ซึ่งเป็นไปตามที่กำหนด 5.2 การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ซึ่งข้าพเจ้ามีวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ทั้งด้านการบริหารจัดการ และการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ สามารถเผยแพร่แก่โรงเรียนในเครือข่าย และสถานศึกษาใกล้เคียงได้ ส่วนที่ 2 ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาครูในการจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับทักษะในศตวรรษที่ 21 โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครอบคลุมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิธีการดำเนินการ จัดสรรงบประมาณตามโครงการ กิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้ครูผลิตสื่อการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบโครงการกิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ให้มีขีดความสามารถสอดคล้องกับทักษะในศตวรรษที่ 21 ซึ่งประกอบด้วยโครงการกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการวิจัยพัฒนาครูโดยใช้กระบวนการวิจัยเชิงปฏิบัติ พัฒนา2วงรอบ ได้แก่ ขั้นวางแผน Planning ขั้นการปฏิบัติการ Action ขั้นการสังเกตการณ์ Observation และขั้นการสะท้อนกลับ Reflection อีกทั้งมีการจัดอบรมให้ความรู้ในหัวข้อ การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนสู่ความก้าวหน้าในวิชาชีพ มีการสังเกตชั้นเรียน สะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน และกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการกำกับ ติดตาม ประเมินผลเพื่อปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์จากประเด็นท้าทาย ผู้เรียนมีความรู้ เกิดทักษะกระบวนการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมการปฏิบัติจริง Active Learning ผู้เรียนทุกช่วงวัยในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน สอดคล้องกับศักยภาพ ให้เป็นผู้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ครูมีการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยใช้รูปแบบ Active Learning ให้มีขีดความสามารถสอดคล้องกับทักษะในศตวรรษที่ 21 และมีผลงานที่ได้รับรางวัล สะท้อนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning ครูมืออาชีพสู่การจัดการเรียนการสอนผ่านกิจกรรมการปฏิบัติจริง Active Learning สู่ผลงานวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ที่ได้รับรางวัลประจำปีพุทธศักราช 2566 ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ก้าวเล็กๆในแต่ละวัน จะรวมกันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ขอขอบคุณค่ะ